ออสการ์คราใดเป็นได้แค่ผู้เข้าชิง เริ่มกันที่แอนเนต เบนนิง อยู่ในแวดวงการมากว่า สามสิบ ปี ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง ห้า ครั้ง แต่ท้ายที่สุดเธอก็กลับบ้านมือเปล่า เกลน โคลส ดาราเจ้าบทบาทที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลมากถึง แปด ครั้ง ซึ่งเธอเคยได้รับรางวัลของสถาบันอื่นๆหลายครั้ง แต่ไม่เคยคว้ารางวัลออสการ์ได้เลยสักครั้งเดียว แบรดลีย์ คูเปอร์ นักแสดงวัย สี่สิบเก้า ที่เริ่มอาชีพจากบทรับเชิญในซีรีส์ดัง Sex and the City ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง สิบสอง รางวัล และจากสถิติเขาถูกเสนอชื่อเข้าชิงถึง สองร้อยยี่สิบ รางวัล แต่ได้รับรางวัลเพียง ห้าสิบสี่ รางวัล ในจำนวนนั้นไม่มีออสการ์รวมอยู่ด้วยเลย เอมี่ อดัมส์ นักแสดงหญิงวัย สี่สิบเก้า ที่มักได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากนักวิจารณ์ เธอเคยผ่านการถูกเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์มาแล้วถึง หก ครั้ง แต่ไม่เคยได้ครองออสการ์ ทอม ครูซ ก่อนจะมาเป็นพระเอกแอคชั่นที่ทรงอำนาจอันดับต้นๆของฮอลลีวูด เขาเคยแสดงบทดราม่ามาก่อน และเคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงออสการ์ถึง สาม ครั้ง มิเชล วิลเลียม นักแสดงวัย สี่สิบสาม เคยผ่านการถูกเสนอชื่อชิงออสการ์มาแล้ว ห้า ครั้ง ทั้งในสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม และในปีล่าสุด เธอก็ต้องพ่ายให้กับซือเจมิเชลโย จอห์นนี่ เดปป์ พระเอกอื้อฉาวของวงการ เคยได้รับการเสนอชื่อชิงออสการ์ในสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมมาแล้วถึง สาม ครั้ง จากนั้นผลงานของเขาแทบไม่เป็นที่พูดถึงในเวทีรางวัลที่ไหนเลย